สวัสดีครับ CES New วันนี้ โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยประยุกต์สำนักวิชาแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เปิดบริการเฟสใหม่ บริการรักษาโรค การตรวจวิฉัยโรค พร้อมทั้งเป็นศูนย์ในการสนับสนุนการเรียนการสอนหลักสูตรการแพทย์แผนไทยประยุกต์ เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยประยุกต์สำนักวิชาแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เปิดให้บริการเฟสใหม่เป็นวันแรก รับบริการรักษาโรค การตรวจวิฉัยโรคทางการแพทย์แผนไทยประยุกต์ และให้บริการต่างๆ ทางด้านการแพทย์แผนไทย แก่บุคลากร นักศึกษา และประชาชนทั่วไป สำหรับโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยประยุกต์ นอกจากเปิดให้บริการทางด้านการรักษาโรค อาทิเช่น กลุ่มอาการโรคปวดกล้ามเนื้อ กลุ่มอาการไอ เจ็บคอ ท้องอืด ท้องเฟ้อ ท้องผูก ไมเกรน หวัด ภูมิแพ้ ปวดเข่า นิ้วล็อก หัวไหล่ติด ฟื้นฟูอัมพฤกษ์อัมพาต อาการปวดท้องประจำเดือน และฟื้นฟูสมรรถภาพหลังคลอดเป็นต้น นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางในด้านการเรียนการสอนของนักศึกษาในหลักสูตรการแพทย์แผนไทยประยุกต์ สำนักวิชาแพทยศาสตร์ ตั้งแต่ชั้นปีที่ 2 ถึง 4 โดยหลักๆ นักศึกษาจะเข้ามาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ในรายวิชาเวชกรรมแผนไทย หัตถเวชกรรมแผนไทย เภสัชกรรมแผนไทย และรายวิชาอื่นๆ
ในส่วนของโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ม.วลัยลักษณ์นะครับ ก็มีส่วนสำคัญเลยที่จะให้นักศึกษาในหลักสูตรของเรานะครับ มาลองฝึกประสบการณ์วิชาชีพจริงๆครับ เนื่องจากเราเป็นโรงพยาบาลด้วยครับ ก็จะมีการเปิดให้บริการที่จะเชิญ ผู้ป่วยภายนอกหรือว่าบุคลากรภายนอกรวมไปถึงบุคลากรภายในเนี่ยครับเป็นอาสาสมัครให้กับนักศึกษาเราได้ฝึกประสบการณ์ในรายวิชาหัตถเวชกรรมแผนไทยประมาณนี้รวมไปถึงในรายวิชาอื่นๆด้วยอย่างเช่นรายวิชาเวชกรรมแผนไทยครับฝึกซักประวัติตรวจร่างกายรวมไปถึงเภสัชกรรมแผนไทยครับมีการจ่ายยาสมุนไพรอย่างเงี้ยครับก็อีกทั้งในโรงพยาบาลครับก็จะมีสถานที่ที่ support ในส่วนของห้องเรียนรายวิชาหัตถเวชกรรมแผนไทยครับให้กับนักศึกษาได้มาเรียนที่นี่ด้วยครับ
โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยประยุกต์ เปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.สามารถเข้าไปใช้บริการได้ตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 เป็นต้นไป โดยโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยประยุกต์เฟสใหม่ ตั้งอยู่ที่ชั้น 1 อาคารวิจัยวิทยาการสุขภาพ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 476 801 หรือที่เพจ Facebook โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยประยุกต์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เศรษฐวุฒิเทพแก้ว CES News รายงาน